วันนี้นะคะเราจะมา cast เกมFive Nights at Freddy นะตามคำขอจากเพื่อนนะคะ คือ อะไรตอนเนี้ยเจ็บอะ ไม่นะคะจะมา cast เกม Five Nights at Freddy ตามคำขอของเพื่อนนะคะโอเคก็เริ่มเล่นกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันหลอนฉันหลอนฉันขอเปิดเพลงก่อน นะคะ เริ่มต่อจากคืนซ้ำเลยนะ เฟซเราจะมาตรงนี้นะคะ ก็ต่อจากคืนซ้ำอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนะคะ ไม่กล้าอยู่ในห้องคนเดียว เอาจริงว่ามันแค่อยู่ในแค่ในแคม8กับแคม7แคม8แคม9ค่ะ ตื่นเต้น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 โอเค ค้างเลย มันคืออะไรอ่ะแดงๆเนี่ย ฉันอ่านไม่ออก เครื่องแห้ง เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจุดดีนะมันอยู่ไหน มาดิ อะไรห้องน้ำเหรอ เนี่ย ตอนนั้นน่ะเล่นถึง5ถึงตี 5แล้ว มันมาสองตัวตรงนี้ อุ้ย ไอตัวไอจิ้งจอกอะไอม้านั่นน่ะมันเรียกว่าอะไรอะ แบบสะดุ้งเลยอะ ฉันไม่เล่นแล้ว สะดุ้งเลยเมื่อกี้โทรศัพท์เกือบหล่นมือ ตายซ้ำตายซาก ตี 1เองนะ ตี 5เหรอ ดนตรีงี้ใช่เลย เอาไปไหนอีกละโอ้ย โอ้ย เสดิร์ดหมด อันนี้คืออะไรเนี่ยสีแดงๆอ่ะ เฮ้ยมันอยู่15ฮัลโหล ไอตัวหมาป่ามันชอบกระโดด โอ้ย เตะปากได้ห่าน เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจมากเลยอ่ะไม่ใช่อันนี้นะไอตัวที่มันเป็นหมาป่าที่มันกระโดดกับโคแบบ เรานึกว่ามันจะมีแค่สองตัวแค่ไอ พิตตี้กับบัวลอยนั่นแหละ อย่า จะร้องไห้ โอเคนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะถ้าชอบไม่ถูกใจให้เป็นกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าอยากให้ เล่นเกม cast เกมอะไรก็เม้นเลยโอเคบ๊ายบาย เอา โอเคบ๊ายบาย กดผิด